สวัสดีครับ วันนี้ก่อนที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับไม่ขอฮานอยเหมือนเดิม วันนี้ก็วันพุธนะครับเนาะ มีลาวพัฒนาด้วย ถ้ามีเวลาก็ต่อด้วยลาวพัฒนานะครับ ให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี ทางช่องเหมือนเดิมนะครับเนาะ ถ้าชอบก็ไปลงทุนนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม วันนี้ก็เป็นอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาคลิป พานางนมาเที่ยวนะครับเนาะ มาไหว้เสด็จพ่อรอห้าที่ป้อมพระจุล <coughs> ปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับ เหมือนเดิมนะครับเนาะ ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ แนวทางก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับเนาะทุกครั้งทุกคลิป มีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปนะครับ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับ ก็เป็นไปไม่ได้นะครับเนาะ เป็นแค่เพียงการคาดคะเนเท่านั้น ถ้าถูกตาถูกใจค่อยลงทุนนะครับ ไม่ถูกใจก็ข้ามไป ก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม แนวทางที่ลงให้ไปเป็นแนวทางรอบ ห้าโมง หกโมง ทุ่มหนึ่งนะครับ สามรอบของฮานอยนะครับเนาะ ถ้าไปออกรอบอื่นแสดงว่าไม่มีโชค ไม่มีดวงนะครับ ฮานอยมีหลายรอบมากนะครับเนาะ รอบโน้นรอบนี้ ห้า หก เจ็ด รอบ แปด รอบนะครับ แต่ละวันเยอะแยะ ก็เน้นไปที่สามรอบนี้นะครับเนาะ รอบช่วงเย็นนะครับเนาะ เลิกงานห้าโมง แดดร่มลมตกก็ ลุ้นกันสนุกสนานนะครับเนาะ ลุ้นกันนิดๆหน่อยๆ บาทสองบาทก็ว่ากันไปนะครับ ค่าเวลานะครับเนาะ รอศึกใหญ่ศึกเงินแสน ก็วันจันทร์หน้านะครับเนาะ ก็นานพอสมควร ก่อนก่อนอื่นดูผล เมื่อวานก่อนนะครับ ฮานอย เมื่อวานนะครับ รอบห้าโมง สองตัวล่างคือห้าสี่ สามตัวบนก็เก้าเก้าแปดนะครับ ห้าสี่กับเก้าเก้าแปด ห้าสี่เราไม่มีนะเพราะเสียดายของเราเป็นห้าสาม เก้าแปดเราก็ไม่มีนะครับ เสียดายนะครับเนาะ เรามีแค่ห้าแปด เสียดาย แล้วก็รอบหกโมงนะครับ สองตัวล่างก็แปดหก สามตัวบนก็หกหนึ่งเก้านะครับ แปดหกกับหกหนึ่งเก้า แปดหก เราไม่มีนะครับเนาะ ของเราเป็นแปดห้า เสียดายนะครับเนาะ แต้มเดียวเองไปไม่ถึงนะครับ ตัวเน้นเลยนะครับเนาะ เสียดายมาก ส่วนหนึ่งเก้าเราก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับเนาะหนึ่งเก้า เก้าเราไม่มีสักตัวนะครับเนาะเก้า ห่างไกลความเจริญมากนะครับเนาะชุดบน ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ ฮานอย วี ไอ พี ที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ สองตัวล่างก็สี่สอง สามตัวบนก็ห้าห้าหนึ่งนะครับ สี่สองกับห้าห้าหนึ่ง สี่สองเราก็ไม่มีนะครับเนาะ เรามีแค่สามสอง ขาดไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะหลักสิบ เสียดายมาก ส่วนสามตัวบนก็ห้าห้าหนึ่งนะครับ ห้าห้าหนึ่งของเราก็ไม่มีนะครับเนาะ เรามีแค่ห้าศูนย์นะครับ ขาดขาดเกินเกินนะครับไม่เต็มบาทนะครับเนาะเมื่อวาน ไม่มีโชคนะครับเนาะเมื่อวาน ไม่เต็มบาทขาดขาดเกินเกิน วันนี้ก็ลุ้นกันใหม่นะครับสำหรับคอฮานอยนะครับเนาะ วันนี้ใครสะดวกจดก็จดไว้เหมือนเดิมนะครับสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ถ้าจดไม่ทันก็เหมือนเดิมนะครับ ผมขึ้นโพยให้ก็กดจดคลิป ก็จดได้เลยนะครับเนาะ เทคนิคสำหรับคนสะดวกจดนะครับ ถ้าสะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะ ก็วันนี้เด่นหนึ่งเด่นสามนะครับ จับคู่ หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้าสามสอง สามสี่สามห้า ห้าสองห้าสี่นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับเนาะฮานอยวันนี้ยี่สิบเจ็ดมีนาคมปีหกเจ็ด เด่นหนึ่งเด่นสาม จับคู่ หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้าสามสอง สามสี่สามห้า ห้าสองห้าสี่นะครับ แปดคนนี้ก็ให้เน้นไปที่หนึ่งห้า หนึ่งสาม สามห้านะครับ หนึ่งห้าหนึ่งสามสามห้า เน้นหนึ่งสามนะครับเนาะถ้าเป็นรัฐบาลไทยไม่มีใครซื้อนะครับเนาะ ถ้าเป็นรัฐบาลไทย ขีดทิ้งเลยนะครับเนาะรัฐบาลไทยเขาสายหัวเลย ไม่มีใครซื้อ แต่ใช้ไม่ได้กับฮานอยนะครับ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์คนซื้อน้อยนะครับเนาะถ้าเป็นรัฐบาลไทย ใช้ไม่ได้กับฮานอยนะครับสูตรนี้ฮานอยออกหมดนะครับออกตะพึดตะพือนะครับเนาะฮานอย ออกตัวเดิมก็มีเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังก็มี ฮานอย ไม่ต่างกับลาวนะครับ พอๆกันนะครับเนาะ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ใช้ไม่ได้กับฮานอย แล้วก็ชุดสามตัวนะครับนอกจากตัวเน้นไปแล้ว ชุดสามตัวมีให้ลุ้นสี่ชุด มีสี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งสาม สี่สามห้า สี่ห้าสองนะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่สี่หนึ่งห้า สี่หนึ่งสาม สี่สามห้าตามลำดับนะครับเนาะ ตัวเน้นสามชุดก็ชุดเดียวกันกับชุดเน้นสองตัวนะครับเนาะ หนึ่งห้าหนึ่งสามสามห้า ตัวเน้นก็อันเดียวกันนะครับเนาะ แค่หลักร้อยมาเติมแค่นั้นเองประมาณนี้ ครบถ้วนนะครับทั้งหลักสิบหลักเอ้ยทั้งชุดสองตัวชุดสามตัวนะครับ ใครชอบก็ไปลงทุนได้เลยนะครับเนาะใครชอบ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนงบน้อย อยากลุ้นกับเขา แต่งบน้อยนะครับ ลุ้นปากเปล่ามันก็ไม่มันนะครับเนาะ ต้องติดไปนวมนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ จะได้ลุ้นมันๆให้เลือดสูบฉีดนะครับบาทสองบาทก็ว่ากันไป ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้งบน้อยนะครับเนาะเผื่อมันฟุกเข้า คือหนึ่งห้าหนึ่งสามสามห้านะครับ หนึ่งห้าหนึ่งสามสามห้า เป็นตัวเน้นนะครับเนาะสำหรับวันนี้ ถ้าชอบเหมือนผมก็จัดไปเลยนะครับเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ไปเลือกเอาเลยเลยนะครับเพราะที่เหลือ มีห้าสอง สามสี่ออกบ่อย สามสองก็ออกบ่อย ห้าสี่ก็ออกบ่อยก็จัดไปเลยครับเนาะถ้าจะไม่ผิดสามสี่เมื่อวานก็ออกรอบสี่โมงเย็นนะครับเนาะถ้าจะไม่ผิดสามสี่และห้าสี่ครับเนาะลืมไป ก็ไปออกที่รอบห้าโมงเย็นก็เสียดายนะครับเนาะไปออกรอบอื่น ไม่ออกรอบห้าโมงหกโมงนะครับเนาะเสียดาย วันนี้จะเป็นยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะฮานอยวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับทั้งชุดสองตัวสามตัวใครชอบก็ลงทุนไปเลยครับเนาะถ้าชอบก็ชมข้ามก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับเนาะก็ข้ามไปเหมือนเดิม รอวันต่อไปนะครับฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะ ถ้าวันนี้ไม่ถูกตาถูกใจก็รอวันพรุ่งนี้นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ